เปิดเผยสเปคของโทรศัพท์มือถือ ZTE Blade A73 5G มือถือรองรับ 5G ราคาถูกที่สุดในปี 2024 หรือเปล่า เพียง 4,599 บาทเท่านั้น สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน สำหรับโทรศัพท์มือถือ ZTE Blade A73 5G เป็นมือถือที่วางขายในประเทศไทยนะครับ มีการเปิดตัวมาแบบเงียบๆนิดนึง แต่ราคานี่เร้าใจเลย เพราะว่าเป็นมือถือที่เชื่อมต่อเครือข่ายที่มีความน่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการรองรับเครือข่าย 5G นะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยเข้าถึงง่ายเพียงแค่ 4,599 บาท ราคานี้เนี่ยมีทั้งความจุหน่วยความจำ ROM 128 กิกด้วยนะครับ และให้กล้องความละเอียด 50 ล้านพิกเซล มาดูรายละเอียดของโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้กันดีกว่า อันแรกก็คือหน้าจอขนาด 6.52 นิ้ว ความละเอียด HD+ นะครับ refresh rate 90 Hz นะครับ เรียกได้ว่ามาครบมากเลยในเบื้องต้น และในส่วนของการใช้งานนะครับ ชิปเซตที่ใช้เป็น Unisoc T760 นะครับ และ Mali G57 สำหรับ GPU ครับ บนเทคโนโลยีสถาปัตยกรรม 6 นาโนเมตรนะครับ หรือไล่เลี่ยกับความแรงของ Dimensity 6020 ประกบคู่กับ RAM 4 GB ROM 128 GB ครับ มี RAM เสมือนอีก 4 GB ด้วย พร้อมกับ Micro SD card ที่สามารถเพิ่มเติมได้ด้วย กล้องมี 2 ตัวครับ กล้องเลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซล depth sensor 2 ล้านพิกเซลครับ กล้องหน้าความละเอียด 5 ล้านพิกเซล กับแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์การชาร์จ 10 วัตต์ USB Type C นะครับ Wi-Fi 5 Bluetooth 5.2 NFC ช่องหูฟัง 3.5 มิลมีมาให้เรียกได้ว่าครบในครบอีกทีแล้วนะครับ โดยมือถือรุ่นนี้นะครับ เปิดราคาเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ 4,599 บาทเท่านั้นนะครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะที่ซื้อผ่าน AIS นะครับ ก็จะมีหูฟังไร้สายแถมด้วยนะครับ มูลค่า 999 บาทฟรีเลย ถ้าไหนสนใจไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ของโทรศัพท์มือถือ ZTE Blade A73 5G ครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย